หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา อิ่มสะดวกที่เซเว่นอีเลฟเว่น บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป มีวางจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าชั้นนำ การเดินทางไปยังวัดถ้ำพุว่าสามารถใช้เส้นทางไปได้ 2 เส้นทาง เส้นทางกาญจนบุรี บ้านเก่าเลี้ยวซ้าย บริเวณหลักกิโลเมตรที่ 16 ไปตามเส้นทางสายพุประดู่วังลาน อีก 6 กิโลเมตร ก็จะถึงทางแยกเข้าวัด หรือข้ามแพขนานยนต์ที่ท่าน้ำหน้าเมือง เดินทางผ่านวัดถ้ำเขาปูนสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์จากนั้นไปตามเส้นทางสายพุประดู่วังลาน อีก 5 กิโลเมตร ก็จะถึงทางแยกเข้าวัดครับ นี่ครับ จากที่เรามาจาก The Attic นะครับ เดินทางมาเพียง 20 นาทีเท่านั้นยังคงอยู่ในอำเภอเมืองของจังหวัดกาญจนบุรีที่นี่คือวัดถ้ำพุว่าที่นี่ถ้าเห็นนะครับ จะเห็นว่าสถาปัตยกรรมตกแต่งสไตล์ขอมโบราณแบบประยุกต์ ตรงนี้เนี่ยเป็นพระอุโบสถที่เขาสร้างขึ้นมาครอบถ้ำไว้อีกทีหนึ่งภายในถ้ำนะครับก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุที่เขาอัญเชิญมาจากประเทศเมียนมาหรือว่าพม่านั่นเอง เดิมทีที่นี่เนี่ยมักจะเป็นเหมือนที่ที่คนมักจะมาปฏิบัติธรรมกันนั่งวิปัสสนากรรมฐานและภายในถ้ำก็ยังมีหินงอกหินย้อยให้เราได้เห็นกันด้วย เดี๋ยวไปดูด้านในกันไปกันครับ พอเข้ามาข้างในนะครับ ข้างนอกนี่แดดร้อนมาก แต่ว่าในนี้อากาศเย็นเลยครับ แล้วก็สังเกตได้ว่าข้างบนเนี่ยก็จะเป็นหินงอกหินย้อยอย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังไป เขาบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยแหละ จะเป็นที่ที่คนเขามาปฏิบัติธรรมนั่งวิปัสสนากรรมฐานนั่งสมาธิกันบริเวณนี้ สามารถจุคนได้ประมาณ 500 คนเลย ว้าว เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระข้างในกันไปครับ จากวัดถ้ำพุว่านะครับเดินทางไม่ถึง 15 นาที ผมพามาอีกที่หนึ่งนะฮะที่นี่ชื่อว่า Village Farm to Cafe แต่ว่าเพราะอะไรผมถึงพามาที่นี่ ผมจะพาไปดูข้างในกันว่ามีอะไรน่าสนใจตามมาเลย ไป หลังจากทานอาหารเสร็จแล้วนะครับก็มีจุดที่สามารถมาเดินเล่นถ่ายรูปนี่คือเทศกาลโคมไฟฮะซึ่งเขาก็จะเปิดไฟแบบนี้ตลอดทั้งคืนยิ่งดึกเท่าไหร่ก็จะยิ่งสวยและงานนี้เนี่ยจะมีตลอดยาวไปถึงสิ้นเดือนมกราคมเลยนอกเหนือจากนี้ก็จะมีบูธอาหารเล็กๆซึ่งสามารถซื้อของกินจุบจิบกันได้เดี๋ยวพาไปดูบูธกันไป นี่คือเต่าปังลุยสวนไหนดูซิข้างในขนมโอ้โห ข้างในขนมปังอ่ะมันเป็นเหมือนแบบอุ้ยบ้าจริงเชียว เต่าตายแล้ว